ฟลุคหอบความคิดถึงไปหาน้องอชิแต่ไม่วายมีคนดราม่าว่าโพสต์แต่รูปลูกสาว อยู่ดีๆ ก็มีดราม่ากรุบๆแวะมาเยี่ยมเยือนซะงั้นสำหรับหนุ่มฟลุคเกริกพล หลังจากที่ล่าสุดได้แชะภาพคู่กับน้องอชิ ลูกชายสุดที่รักที่ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าคิดถึงแอดอชิรวัตรมากจนไม่ไหวละ ไปหาดีกว่าไม่เจอนานตั้งแต่เป็นโควิดการรักษาระยะห่างกับลูกนี่พ่อทำใจลำบากมากเกินไป Love you and miss you my baby boy ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่หนุ่มฟลุคเท่านั้นที่คิดถึงลูกชายเหล่าแฟนคลับน้อยใหญ่ที่เห็นโมเมนต์รูปคู่ล่าสุดของพ่อฟลุคและน้องอชิแล้วนั้น ต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์ปลื้มอกปลื้มใจกันยกใหญ่ ที่ได้เห็นความน่ารักอบอุ่นและความหล่อเหลาคูณสองของพ่อลูกคู่นี้ แต่ทว่าไม่วายแอบมีคนดราม่าเข้ามาคอมเมนต์เหน็บหนุ่มเบาๆว่า ขอบคุณนะคะที่ยังคิดถึงอชิเห็นโพสต์แต่ลูกสาวขอบคุณค่ะ งานนี้เลยทำเอาแฟนคลับหลายคนออกโรงชี้แจงและโต้ตอบแทนคุณพ่อลูกสองอย่างยกใหญ่ อีกทั้งยังไม่วายขอให้หนุ่มฟลุคนั้นลงรูปคู่น้องอชิให้ได้ชมบ่อยๆอีกด้วย